รู้จริง จบ ธรรมะ คือสิ่งที่มีจริง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริง สิ่งที่เรียกว่าธรรมะ เหตุที่เรียกว่าธรรมะ เพราะมีลักษณะสภาพธรรมะนั้นๆ คือลักษณะของสิ่งที่มีจริง ปรากฏได้สามารถให้รู้ได้ เช่นเห็นมีจริง ปรากฏจริง สีมีจริง ปรากฏจริง ได้ยินมีจริง ปรากฏจริง เสียงมีจริง ปรากฏจริง กลิ่นมีจริง ปรากฏจริง โกรธมีจริง ปรากฏจริง เหล่านี้เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงควรศึกษาให้เข้าใจถูกว่า สภาพธรรมะมีสองลักษณะหลักคือ วิเศษลักษณะหนึ่ง สามัญลักษณะหนึ่ง วิเศษลักษณะคือ ลักษณะเฉพาะตัวของสภาพธรรมะแต่ละประเภท ที่มีลักษณะแตกต่างกันไป เช่นลักษณะของเสียง มีลักษณะเฉพาะตัวคือดัง จิตได้ยินมีลักษณะเฉพาะตัวคือรู้เสียงอย่างเดียวเท่านั้น จิตได้ยินจะไปรู้กลิ่นหรือรู้รสไม่ได้เลย ธาตุดินมีลักษณะเฉพาะตัวคือแข็งหรืออ่อนเท่านั้น จะเปลี่ยนลักษณะเฉพาะตัวเป็นร้อนเย็นก็ไม่ได้ เพราะร้อนเย็นเป็นลักษณะเฉพาะตัวของธาตุไฟ ที่กล่าวมาแล้วนี้ เรียกว่าวิเศษลักษณะ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของสภาพธรรมะ เรียกว่าสามัญลักษณะ สามัญลักษณะคือลักษณะทั่วไปที่เป็นปกติของสภาพธรรมะทุกประเภท ที่มีปัจจัยปรุงแต่ง คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้น ในชีวิตประจำวันมีธรรมะเกิดขึ้นดับไปตลอดเวลา แม้แต่ขณะนี้ก็มีธรรมะ เพราะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะปรากฏคือเสียง ปรากฏทำให้เกิดจิตได้ยิน ทำให้เกิดจิตปรุงแต่ง และจิตอื่นๆอีกหลายประเภทเกิดสืบต่อหลากหลายลักษณะ ให้เรามั่นคงทรงจำคำที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว ให้ย้อนไปที่หลักพื้นฐานเบื้องต้นว่า ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง มีลักษณะสภาพธรรมะนั้นๆ สามารถให้รู้ได้ ไม่พ้นไปจากนามธรรมกับรูปธรรม และการเห็นถูกต้อง เข้าใจถูกต้อง ย่อมทำให้ละคายความยึดมั่นถือมั่นในรูปธรรม นามธรรม เมื่อมั่นคงแล้ว เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำแล้ว สติปัญญาเจริญแล้ว บริบูรณ์ดีแล้ว ย่อมพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ บุคคลนั้นจักรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี ขอความเจริญไพบูลย์ยิ่งแห่งพระสัทธรรม บังเกิดมีแก่ทุกรูปทุกนามเทอญ เจริญธรรม